วันนี้อากาศดีนะคะ จะทำไก่ย่าง โขลกกระเทียมพริกไทยไม่มีรากผักชี แล้วก็มีน้ำปลาแล้วก็น้ำมันหอยนะคะ คุณมิเชลไปก่อไฟไปแล้ว จะเรียกว่าไก่พริกไทยดำดีไหม เพราะว่าพริกไทยดำเพียบเลยนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวของคนกินด้วยแหละ เวลาย่างแล้วมันจะหอมมากเลยค่ะ นี่ไง